สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาทดลอง ล้าง กาวที่มันติดมือครับ ว่าเราจะล้างกันจั่งใดมันถึงจะ บ่เจ็บมือครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
กาวร้อนครับ ในกรณีให้มัน ที่มันติดมือเรา เราจะล้างกันจั่งใด ครับ พ่อแม่พี่น้องมาชมนำกันว่าการล้าง จะทำกันจั่งใดครับ มีอยู่สามอย่างครับ ที่ผมจะเอามาล้างในวันนี้ หนึ่งคือน้ำครับน้ำเปล่า จะมาล้างว่ามันจะออกบ่กาวถามติดมือ อย่างที่สองนี่คือ น้ำยาล้างจานครับ เราจะเอามาล้าง จะออกบ่ออกง่ายบ่เจ็บมือบ่ อย่างที่สามนี่คือมะนาวครับ มันจะล้างออกดีบ่ มาชมวิธีล้างกันกันครับ ทดลองล้าง คือถ้ากาวมันติด ถ้าเขา แกะออกก็คือเจ็บมือครับ จะล้างกันอย่างไร จะได้ผลบ่คือมะนาว พี่น้องเพิ่นว่ามันดีที่สุดคือมะนาวครับ ผมจะทดลองให้เบิ่งครับว่า จะได้ผลบ่ครับ มาชมกันเลยครับ ครับคือสาเหตุที่กาวมันติดมือเฮาเฮาบ่ได้ตั้งใจดอกครับ แต่ว่ามันก็ติด เฮาจะล้างกันอย่างไรครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้เบิ่งครับ ผมจะเอาใส่มือผม ครับ เราจะเอาออกกันอย่างไร จะเอาออกด้วยน้ำมันจะได้ง่ายบ่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเซน้ำลองเบิ่งครับ นี่คือน้ำเปล่าครับ เซน้ำครับ มันก็ติดคือเก่าครับ นี่ ติดคือเก่า หม้อคือเก่าครับ ทำให้มือเขาเจ็บคือกันครับ เจ็บ คือเก่าบ่ออกคือเก่าใส่น้ำ ความจริงแล้วมันก็บ่ติดดอกครับถ้าเฮาระวัง ต้องให้ระวังครับ เจ็บมือแท้แน่นอนครับนี่มันออกบ่ออกครับ ติดแน่นอีหลีครับ แช่น้ำไว้เบิ่งจะออกบ่ น่าจะบ่ออกครับ แต่แกะออกแล้วครับ เจ็บมือยังไง คอยแกะออกครับจังจะได้ ครับคือการ ล้างโดยน้ำนี่บ่ได้ผลครับบ่ออกอีหลีครับ เจ็บมืออีหลีครับ พี่น้องอย่าเลียนแบบเด้อครับแต่ว่านี่ผมเป็นการทดลองให้พี่น้องเบิ่งเฉยๆครับ ผมทดลองว่าน้ำมันจะล้างออกบ่ครับ คือบ่ได้ผลครับนี่บ่ได้ผลแน่นอน มือผมเจ็บเบิดแล้วครับ พี่น้องอย่าเลียนแบบเด้อครับ ผมแสดงให้เบิ่งซื่อๆครับ นี่ครับล้างโดยน้ำบ่ออกครับ แกะออกจนมือบาดครับ คือใส่บ่ได้ครับล้างโดยน้ำ เดี๋ยวมาใส่วิธีใหม่ครับเดี๋ยวใส่น้ำยาล้างจานเบิ่งว่ามันจะออกบ่ครับเดี๋ยวผมจะ ติดนิ้วนี่เบิ่งครับนี่ ว่ามันจะออกบ่ จะทดลองให้พี่น้องเบิ่ง บ่ติดหลายหรอกครับมันเจ็บ เจ็บมือครับถ้าใส่หลาย ต้องใส่หน่อยๆ เพราะว่ามันจะบ่เจ็บ ครับมันติดแล้วครับนี่ จะเอา น้ำยาล้างจานลองเบิ่งว่ามันจะออกบ่ จะเจ็บมือบ่ นี่คือการทดลองนะครับ อย่าเลียนแบบด้วยครับ ลองเบิ่งว่า นาทีหนึ่งมันจะออกบ่ครับ ตามที่ผมสังเกตเบิ่งนี่น่าจะบ่ออกครับ มันยังเนียนอยู่ครับนี่ เนียนเซ้ยอยู่ พี่น้องอย่าลองเด้อ มันจะเจ็บมือครับ บ่ให้เลียนแบบเด้อครับ บ่ได้ผลครับ คือ น้ำยาล้างจานนี่ ล้างบ่ออกครับสำหรับ กาวร้อน ติดมือ หรือติดผิวหนังเฮา บ่แม่นมือมันก็ติดได้ครับ บริเวณผิวหนังเฮาเป็นการเจ็บซื่อๆครับ เมื่อ น้ำยาล้างจานมาล้างออกมันก็บ่ออกครับ บ่ได้ผลครับเดี๋ยวเปลี่ยนวิธีใหม่ครับเอาสูตรเด็ดนี่ครับ สูตรมะนาวว่ามันจะเด็ดอีหลีบ่ เดี๋ยวผมจะทดลองนิ้วใหม่นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ คือวิธีที่สามผมจะทดลองใส่มะนาวนี่เบิ่ง ว่ามันจะออกบ่ครับ ได้ผลคือพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกมาบ่ครับเดี๋ยวผมลองเบิ่ง นี่ครับใส่มะนาว ล้าง มันจะออก บ่ ครับบัดนี้จะทดลองมะนาวครับว่ามันจะ ออกบ่กาวร้อนติดมือเดี๋ยวผมจะเอาใส่มือคือกันครับ ครับเพิ่มติดแล้ว นำมะนาวใส่ครับ จะออก คือเพิ่นว่าบ่ครับ ผมว่าน่าจะบ่ออกคือกันครับนี่ มันก็ติดคือกันครับติดคือเก่า มะนาวก็ติดดีคือเก่าครับ แต่ว่าจะออกให้ควบอย่างอื่นนิดนึงครับ ครับกำลังกำลังออกครับ เจ็บก็เจ็บครับ อย่า ลองนะครับพี่น้อง มันเจ็บมืออีหลีครับ มะนาวกับมะนาวเถอะครับ บ่ออกง่ายคือกันออกออกอยู่ครับแต่ว่า พอได้อยู่ครับออกอยู่ เดี๋ยวติดมือผมจะล้าง ล้างมือผม แล้วมันจะออกบ่คราบกาวที่มันติดมือ เอาที่ผม ละ ใส่อย่างอื่นไปก่อนว่ามันจะออกนำกันบ่ คือน้ำมะนาว มันสมมันก็ออกครับ ให้กว่าอย่างอื่นอยู่ครับนี่ ถือว่าออกอยู่ ครับที่ที่คราบมันแข็ง มันก็ออกอยู่ครับนี่ คือน้ำมะนาวครับ ถ้าว่า กาวร้อนติดมือพี่น้องหรือติดผิวหนังพี่น้องก็ให้พี่น้อง ลองเอามะนาว มาล้างลองมือนะครับ ถือว่าดีกว่าอย่างอื่นอยู่ครับ มันแกะออกอยู่ครับอันอื่นมันแกะบ่ออกครับ ใส่มะนาวนี่ ได้อยู่ครับ สำหรับการล้าง กาวติดมือ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าว่าพี่น้องเบิ่งแล้ว ว่ามันดีหรือบ่ดีคอมเมนต์มาบอกนี่ด้วยครับ คอมเมนต์ มาบอกว่า ได้หรือบ่ได้หรือจะ แนะนำให้ผม ทำแบบใดต่อไปก็คอมเมนต์มาบอกนี่ด้วยครับ ขอบคุณ ล่วงหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ